อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมและตอนนี้นะครับทุกคนนะเราก็มาอยู่กันที่หน้าเพจนะครับผมของ Crystal Shop นะครับผมทุกคนแล้ววันนี้นะครับทุกคนนะผมครับก็จะมาสอนเติมนะครับผมของร้าน Crystal Shop นะครับทุกคนเออร้านนี้ครับก็เป็นร้านขาย Robux นะทุกคนแล้วก็ขายอะไรแบบเยอะแยะเลยนะครับผมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมพาสนะครับผมหรือผลนะครับผมนะเอออะไรหลายๆอย่างเลยนะครับผมนะเออแบบร้านนี้นะครับก็ก่อนที่คนเนี่ยจะไปดูคลิปหรืออะไรนะครับทุกคนก็ฝากที่กดไลค์นะทุกคนกดไลค์ปุ๊บนะครับแล้วก็กดติดตามเพจให้ด้วยนะทุกคนเนี่ยครับแล้วก็ตั้งเป็นแบบว่ารายการโปรดเลยนะครับทุกคนนะเออแล้วก็กดอัปเดตเลยครับผมก็เวลามีข่าวสารอะไรในเว็บนี้นะทุกคนมันก็จะได้แบบว่าเด้งมาหน้าเฟซเราเลยนะครับก็จะได้แบบทันกิจกรรมหรืออะไรต่างๆนะครับหรือโปรโมชั่นในร้าน Crystal Shop นะครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็มาเลื่อนดูนะครับผมสิ่งต่างๆในเว็บนี้กันเลยดีกว่านะทุกคนนี่เห็นไหมก็มีแบบว่าแอดมินก็จะแจ้งข่าวอะไรตลอดนะทุกคนเนี่ยนะครับมีบริการฟาร์มนะครับผมต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเวลฟาร์ม mastery ฟาร์มเงินหลายๆอย่างเลยนะครับผมเนี่ยมีอีรับอีโวเผาด้วยนะทุกคนลงดันผลตื่นนะครับผมก็มีนะครับสำหรับอ่าร้าน Crystal Shop นะทุกคนแล้วร้านนี้เนี่ยทุกคนนะผมบอกไว้เลยนะครับว่ามีกิจกรรมต่างๆแล้วเนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยซึ่งวันเด็กที่ผ่านมานะก็มีกิจกรรมวันเด็กเห็นไหมทุกคนแจกดาบโยรุตั้งหกรางวัลนะเพียงแค่ทุกคนนะกดไลค์กดแชร์ลุ้นรับรางวัลไปเลยทุกคนคือว่าง่ายมากๆนะทุกคนเออคือเพจนี้นะครับก็มีจัดกิจกรรมตลอดนะครับแบบพวกวันสำคัญแบบพวกปีใหม่นะครับผมนะวันเด็กอะไรต่างๆนะครับก็จะมีนะครับทุกคนเห็นไหมเว็บนี้ก็ค่อนข้างแบบว่ามีอะไรนะครับเยอะเลยนะครับทุกคนแบบว่าโอ้โหผมว่าเป็นอะไรที่ดีนะอย่างเงี้ยทุกคนแจกนะผม Happy New Year นะครับผมนะสิบรางวัลนะครับแทนคำขอบคุณเนาะเนี่ยครับก็เพียงกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับลุ้นรับรางวัลไปเลยนะครับผลมังกรห้าผลแล้วก็ หนึ่งพัน Robux ห้ารางวัลโอ้โหถือว่าแอดมินแจกเป็นหมื่น Robux เลยนะทุกคนโอ้โหถือว่าแบบว่าโคตรสุดเลยนะผมสำหรับอ่า Crystal Shop นะทุกคนเอ้ยเอาเรื่องนะครับผมสำหรับเพจนี้เนาะแล้วเพจนี้ทุกคนผมบอกไว้เลยว่าเป็นเพจนะครับที่ตอบไวมากๆเลยนะทุกคนเป็นเพจที่ตอบไวมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะทำการนะครับผมซื้อผลปีศาจนะทุกคนเอ้ยจะซื้อผลปีศาจครับเดี๋ยวโอ้โหมีรับเติมนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Robux ไอ ดี พาสนะครับกดผลกด game pass ที่ผมได้บอกไปแล้วก็มีบริการครับส่งเพชรใน All Star Tower Defense อีกนะทุกคนเออสามารถใช้บริการได้นะผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปเลยทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเราก็มาทักกันเลยนะครับทุกคนโอ้โหเดี๋ยวทักมาเปิดร้านแล้วค่ะทักไปเลยละกันนะผมสวัสดีครับ นี่ทุกคนเห็นไหมก็จะมีข้อความอัตโนมัติตอบมานะผมยินดีต้อนรับสู่เพจ Crystal Shop ดีครับแล้วก็ blah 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 แล้วทุกคนก็ได้อ่านอ่านไปเลยนะครับผมนี่อุ้ยตอบตอบโค้ดไวตอบโค้ดไวทุกคนตอบโค้ดไวนะครับนี่รับกดผลและ อี เอ็กซ์ พี คูณสองครับเติม Robux เลยสุดคุ้มนี่เพจก็เปิดนะครับสิบโมงถึงสี่ทุ่มนะครับผมนอกเวลาจะไม่ตอบก็ประมาณนั้นนะครับก็เป็นเวลาทำงานปกติเนาะโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราก็ทำการบอกเลยดีกว่าครับผมอ่าสนใจผลครับนี่ทุกคนสนใจผลก็คือว่าผมนะครับจะทำการเติมผลนะครับทุกคนผมจะเติมผลเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเลือกกันดีกว่าว่าจะผลอะไรดีครับอืมก็แบบว่าอยากเติมผลนะเนาะตอนนี้ผมอยากได้ผลอะไรให้ผมขอคิดก่อนละกันอืมเอาผลอะไรดีนะ ผลมังกรผมก็มีแล้วดิทุกคนเอาผลอะไรดีว่าเอ้ยผมขอเป็นผลโมจิดีกว่าผลนี้มันก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับเอ้ยผลโมจิดีวะหรือผลอะไรทุกคนผมตื่นเต้นว่าผมเลือกไม่ถูกผลพระอ๋อผลได้ผลอะไรดีว่าอุ้ยแอดมินตอบแล้วว่าโคตรไวอะไวเกินนี่โอ้โหแอดมินก็ส่งมาครับราคาผลและเกียร์พาร์ทเดี๋ยวโอ้โหคือเขาบอกหมดเลยนะสมมติผมบอกสนใจผลใช่ไหมเขาก็ส่งรูปผลมาให้ดูเลยนะครับโอเคเราก็กดดูเลยนะครับอืมผมขอเลือกเลือกผลแป๊บนึงนะครับขออนุญาตเลือกผลแป๊บนึงนะโอเคทุกคนผมตัดสินใจแล้วผมขอเอาเป็นผลโมจิละกันนะครับทุกคนเออผลโมจิแล้วผมโอเคนี่ครับผมก็สนใจผลโมจิครับนี้สนใจผลโมจิครับนี่ทุกคนครับ โอเค แล้วเราก็จะทำการนะเดี๋ยวต้องทำการแบบว่าเตรียมโอนเลยนะผมทุกคนต้องเตรียมโอนเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมโอนก่อนละกันนะครับผมเอ้ยสนใจผลโมจิครับรีแอดมินคืออ่านไวมากๆนะครับอ่านไวตอบไวมากๆเลยนะครับร้านนี้สามร้อยสิบครับอือหือร้านนี้นะครับอืมถูกนะครับถูกถูกนะครับทุกคนโอเคสามร้อยสิบครับผมแล้วก็ให้โอนนะผมมีหมดเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นทาง True Money Wallet นะครับธนาคารนะครับผมนะเออแต่ว่าถ้าถ้าทุกคนอ่ะเติมบัตร True Money ก็จะโดนหักภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็บัตรหนึ่งร้อย True ก็คือจะได้เจ็ดสิบห้าบาททุกคนนะก็แนะนำให้ใช้เป็น True Money Wallet ดีกว่านะครับผมทุกคนก็จะได้ไม่โดนหักภาษีด้วยเนาะโอเคผมก็จะทำการโอนนะครับไปที่เบอร์นี้นะทุกคนโอเคครับขออนุญาตโอนก่อนนะครับผมทุกคนแล้วนะทุกคนให้ทุกคนนะครับเช็คชื่อให้ตรงนะครับว่าชื่อนามสกุลตรงหรือเปล่าถ้าตรงแล้วทุกคนนะครับทำการกดโอนไปเลยครับผมอ่ากดโอนไปเลยนะครับผมถ้าตรงแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับบันทึกใบเสร็จแล้วก็ส่งไปให้ทางแอดมินด้วยนะครับผมเนี่ยอย่างผมนะครับเสร็จแล้วครับผมอ่าผมก็จะส่งสลิปไปนะครับโอเคตอนนี้ผมก็ได้ทำการส่งสลิปไปแล้วทุกคนโอเคขึ้นยังอ่าส่งสลิปไปแล้วผมสามร้อยสิบบาทนะโอเคโอนแล้วครับอุ้ยแอดมินตอบไวเกินนี่ครับผมคือไม่ต้องรอนานเลยนะครับผมอันนี้เข้าลิงก์เลยครับผมชื่อนะครับอ่าผมชื่อ โอเคผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าเซิร์ฟก่อนนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวก็ไปดูกันในเซิร์ฟเลยดีกว่านะครับผมโอเคทุกคนไปกันเลยโอเคทุกคนผมเข้ามานะครับตอนนี้ผมก็อยู่โลกเก่าในเซิร์ฟนะครับเดี๋ยวเราก็จะแจ้งแอดมินว่าผมอยู่โลกเก่าแล้วทุกคนโอเคครับผมเดี๋ยวผมขอแจ้งแอดมินแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวรอครับว่าผลจะเข้าหรือเปล่านะครับรอแป๊บนึงนะครับผมโอเค เอาเรื่องว่ะทุกคนผมตื่นเต้นว่าจะได้ผลโมจิอะครับเออก็แบบผลนี้ก็เป็นผลที่ผมอยากได้นะครับแต่ผมรู้สึกว่าราคามันสูงมากนะผมก็ต้องเลือกระหว่างโมจิกับมังกรนะแต่มังกรมาใหม่กว่าก็เลยเอามังกรไปนะครับ <laughs> เอ้ยแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรารอแอดมินสักครู่หนึ่งนะครับแอดมินก็น่าจะกำลังแบบว่าย้ายเซิร์ฟนะเขาอาจจะแบบอยู่โลกใหม่ไงเห็นผมเล่นเวลประมาณเนี้ยก็น่าจะคิดว่าโลกใหม่นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะกำลังมาโลกเก่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็รอแอดมินสักครู่หนึ่งนะครับไม่นานนะครับไม่นานนะโอเคทุกคนครับตอนนี้นะผลเข้าแล้วนะผลไหมทุกคนโอ้โหผลนะครับเข้าแล้วทุกคนโอเคคือรอไม่นานเลยนะครับทุกคนรอไม่นานนะครับผมประมาณ สองถึงสาม นาทีเท่านั้นนะทุกคนโอเคครับผมโอ้โหคือได้ไวมากเดี๋ยวเราลองดูครับผมว่าได้ผลมาหรือเปล่านะโอเคผมเดี๋ยวเราเช็คผลเลยนะครับ ผลโมจินี่ครับได้แล้วเยสได้แล้วทุกคนเห็นไหมครับโอ้โหโคตรสุดอะโคตรสุดอะได้แล้วครับนี่ครับลองใช้ skill หมัดหยอนี่โอ้โห ได้ผลแล้วทุกคนโอ้โหโอ้โหโคตรเฟี้ยวได้ผลมาแล้วนะครับทุกคนโคตรดีอ่ะโอ้โหร้านนี้นะครับผมโอ้โหโคตรไวผมบอกเลยการันตีนะครับว่าไวมากๆเลยนะครับทุกคนก็อันนี้ก็สำหรับร้าน Crystal Shop นะทุกคนโอเคถ้าใครแบบว่าสนใจที่อยากจะใช้บริการนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะทุกคนสามารถไปใช้บริการได้นะทุกคนโอเคร้านนี้คือตอบไวนะครับผมพูดสุภาพมากๆเลยนะครับกับลูกค้าเนาะแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่ารับกดเกมพาสนะครับผมนะแล้วก็แบบว่าผลนะครับแล้วก็ยังมีกดเพชรใน All Star แล้วก็ยังมีรับฟาร์มนะครับทั้ง อี วง อี โว นะครับ Mastery Evil อะไรต่างๆนะครับก็มาดูได้ที่เว็บ Crystal Shop เลยทุกคนลิงก์อยู่ใต้ล่างนะครับโอเคก็สำหรับขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมมาใช้บริการด้วยนะครับผมโอเคเจอกันครับ